แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เอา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  เอ๊ะเอาอยู่นะครับอยู่อยู่อยู่นะครับเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้แรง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  โอ้ ครับเพื่อนๆไปดูนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ครับหลังจากหลอกกินเหยื่อผมมาหลายครั้งนะครับ ผมก็จะตามแล้วนะครับเนาะปลาอะไรดูไปลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ ไปลุ้นกันนะครับเบ็ดขวดทำงานแล้ว นะครับ อยู่หรือเปล่านะครับอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่านะครับ เอาเงียบแล้ว อ้าวยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับเพื่อน แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เอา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  เอ๊ะเอาอยู่นะครับอยู่อยู่อยู่นะครับเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้แรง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  โอ้แรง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  โอ้โห เรียบร้อยหลุด อือ นะครับ